สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาถึงคาบวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะสำหรับคุณนงลักษณ์วันนี้ก็นำความรู้เกี่ยวกับประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะนักเรียนสังเกตได้ว่าเราตื่นมา เราจะต้องสื่อสารหรือยังลูกอ่าสื่อสารแล้วแต่ประโยคที่เราใช้ในการสื่อสารนั้นนักเรียนรู้ไหมว่ามีประโยคอะไรบ้างนะคะอ่ะมาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก่อนนะคะ อ่ะมาดูจุดประสงค์ของการเรียนรู้ประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะ หนึ่งบอกลักษณะของประโยคเพื่อการสื่อสารได้ นะคะสอง แต่งประโยคเพื่อการสื่อสารได้ สามบอกความสำคัญของการใช้ประโยคในการสื่อสารได้นะคะ อันนี้คือจุดประสงค์ของการเรียนรู้เรื่องประโยคเพื่อการสื่อสาร อ่ะทีนี้มาดูความหมายของคำว่าประโยคก่อนนะคะประโยคคือกลุ่มคำนะคะที่นำมาเรียบเรียงต่อกันอย่างมีระบบระเบียบสามารถเข้าใจได้ว่าใคร ทำอะไร ที่ไหนอย่างไรแบ่งออกได้เป็นหกประเภทนะคะตามการสื่อสารนะคะ มาดูนะคะว่ามีประโยคอะไรบ้างที่เราใช้สื่อสารในแต่ละวันนะคะ หนึ่งประโยคบอกเล่าเป็นประโยคที่ใช้บอกเรื่องเล่าเรื่องราวต่างๆเช่น เมื่อวานนี้ฉันดูละครเห็นไหมคะเขาบอกเหตุการณ์หรือยังลูก บอกว่าทำอะไรใช่ไหมคะ อ่าประโยคที่สองนักเรียนรับประทานข้าว อันนี้ก็บอกเรื่องราวว่ากำลังทำอะไร นะคะต่อไปนี่คือประโยคบอกเล่า มาดูประโยคต่อไปที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ สองประโยคปฏิเสธเป็นประโยคที่แสดงถึงการไม่ยอมรับจะมีคำว่า ไม่ ในประโยคนั้นเช่น เราไม่ควรพูดโกหก สังเกตไหมคะมีคำว่าอะไรอยู่ถ้าปฏิเสธมีคำว่าไม่นะคะมาดูประโยคที่สองฉันไม่รู้จักเขานั่นคือเป็นการปฏิเสธแล้วโดยใช้คำว่าอะไรลูกคำว่าไม่นะคะในประโยคให้เรียนสังเกตว่าเป็นประโยคอะไรลูกประโยคบอกเอ้ยขอโทษค่ะประโยคปฏิเสธนะคะมาดูประโยคที่สามประโยคคำถาม มักจะมีคำว่าใคร ทำอะไรที่ไหน เมื่อไหร่ นะคะจะใช้ประโยคคำถามเมื่อต้องการคำตอบนะคะเช่นคุณคือใคร นั่นแสดงว่าต้องการคำตอบไหมคะ อ่าเป็นประโยคอะไรแล้ว ประโยค คำถามนะคะเธอกำลังทำอะไรมีคำว่าอะไรอยู่หลังประโยคลูกคำว่าอะไรเพื่อที่ต้องการอะไร ต้องการคำตอบไงคะอ่ามาดูประโยคที่สามเขาต้องการไปที่ไหนเห็นไหมคะมีคำว่าอะไรอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่คุณจะเดินทางเป็นประโยคที่สี่เห็นไหมคะเพราะนั้นสังเกตได้ว่าประโยคบอกเล่าจะต้องมีคำว่าใคร อะไร ที่ไหนเมื่อไหร่เห็นไหมคะถ้าประโยคเหล่านี้ มีคำเหล่านี้อยู่ในประโยคแสดงว่าเป็นประโยคอ่าใช่ค่ะประโยคบอกเล่านะคะต่อไปมาดูประโยคที่สี่ประโยคแสดงความต้องการแสดงถึงความอยากอยากได้อยากมีโดยมีคำว่า อยากมีอยากเป็นอยู่ในประโยคนั้นนะคะ อ่ะมาดูประโยคที่หนึ่งนะคะ เธอต้องการกระเป๋าสีแดงใบนั้น เห็นไหมคะมีคำว่าอะไรอยู่ในประโยคนี้คำว่าต้องการนะคะ นี่แสดงว่าเป็นประโยคอะไรแล้วประโยคแสดงความต้องการ ฉันอยากเป็นหมอประโยคนี้มีคำว่าอะไรอยู่ลูกมีคำว่าอยากเป็นประโยคอะไรคะประโยคแสดงความต้องการนี่คือประโยคที่สี่ต่อไปมาดูประโยคที่ห้านะคะ อ่าประโยคคำสั่งเป็นประโยคที่ ให้คนอื่นทำหรือไม่ทำในสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะอ่ามีคำว่าอะไรอยู่ จง ห้าม อย่าแสดงว่า มีคำว่าเหล่านี้อยู่ในหน้าประโยคนี้แสดงว่าเป็นประโยคอะไรแล้ว ประโยคคำสั่งมาดูประโยคที่หนึ่งจงเขียนตามคำบอกนั่นแสดงว่าเราต้องปฏิบัติตามคำสั่งหรือยังลูกอ่ามีคำว่าอะไรอยู่จงมาดูประโยคต่อไปนะคะ ห้ามเดินลัดสนามแสดงว่าประโยคนี้ต้องการให้เราปฏิบัติตามไหม ปฏิบัติตามโดยมาคำว่าห้ามนะคะนั่นแสดงว่าเป็นประโยคคำสั่งแล้ว อ่ามาดูประโยคต่อไปอย่าเดินลัดสนามมีคำว่าอะไรอยู่คะ อย่านะคะเพราะฉะนั้นประโยคคำสั่งจะต้องเป็นประโยคที่ต้องการให้คนอื่นนั้นกระทำในสิ่งหนึ่งสิ่งใดโดยมีคำว่าจงห้ามอย่าใช่ไหมลูกอ่านี่คือประโยคคำสั่งต่อไปประโยคที่หกประโยคขอร้องนะคะแสดงถึงความต้องการขอความช่วยเหลือหรือขอความร่วมมือในลักษณะต่างๆมักจะมีคำว่าโปรดกรุณาช่วย นำหน้าประโยคนั้นๆนะคะมาดูประโยคที่หนึ่งโปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งต่อคนชราเห็นไหมคะมีคำว่าอะไรอยู่ โปรดแสดงให้เห็นว่าเป็นประโยคอะไรลูก ขอร้องนะคะมาดูประโยคที่สองกรุณาระมัดระวังการใช้ถนน มีคำว่าอะไรอยู่คะ มีคำว่ากรุณานะคะเพราะให้สังเกตว่าถ้าเป็นประโยคขอร้องจะต้องมีคำว่าโปรดกรุณาช่วยนั่นแสดงว่าเป็นประโยคอะไรลูกอ่าประโยคขอร้องนะคะ อ้าวทีนี้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประโยคไปแล้วส่วนประกอบของประโยคที่ใช้ในการสื่อสารนะคะมีกี่ชนิดลูก หกชนิดนะคะมีประโยคอะไรบ้าง ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธประโยคคำถามประโยคขอร้องประโยคแสดงความต้องการนะคะ อ่านี่คือประโยคที่เราใช้ในการสื่อสารในแต่ละวันนะคะอ่าทีนี้ก็ได้เรียนรู้เรื่องประโยคไปแล้วชนิดของประโยคในการสื่อสารไปแล้วว่ามีกี่ชนิดนะคะอ้าวเดี๋ยวครูให้เรียนทำแบบฝึกหัดลงในสมุดนะคะ อ่านักเรียนเอาสมุดขึ้นมาเลยค่ะ อ่าทำลงในสมุดแล้วนักเรียนค่อยส่งมาในไลน์กลุ่มป หก นะคะอ่าเห็นหรือยังลูก นักเรียนเขียนประโยคนี้ลงในสมุดนะคะเสร็จแล้วอ่านคำสั่งให้ดีเขาบอกว่าให้นักเรียนระบายสีตามข้อกำหนดตกลงประโยคบอกเล่าใช้สีอะไรลูกสีเหลืองประโยคปฏิเสธใช้สีส้มประโยคคำถามใช้สีเขียวประโยคขอร้องใช้สีฟ้าประโยคแสดงความต้องการใช้สีเทาประโยคคำสั่งใช้สีชมพูให้นักเรียนอ่านประโยคเหล่านี้นะคะเสร็จแล้วนักเรียนสังเกตว่าเป็นประโยคอะไร ใส่ ระบายสีลงไปนะคะระบายสีตามที่ประโยคนั้นๆนะคะกี่ชนิดทั้งหมดประโยคในการสื่อสารที่ครูอธิบายไปนะคะสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยระดับชั้นป หก คุณนงรักก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ